มันก็ดีอย่างโลกนี้ก็คือ
ฝนตกด้วยเนาะ
ฝนตกยังไงมันก็ต้องต้องตก
ทุกปีมันก็จะมีน้ำมา
แต่ที่เราเราไม่รู้ว่ามันจะตกเยอะตกน้อยก็ต้องหาที่เก็บน้ำ
อืม
อันนี้คือสำคัญ
แล้วแล้วมีที่เก็บน้ำไหม
เอ่อที่เก็บน้ำก็ก็คือตรงนี้แหละ
อ๋อเนี่ย
อันนี้คือที่เก็บน้ำ
ฝนตก ใส่บนหลังคา
ใส่ลงค่าแล้วก็
มัน
ไหลมาตรงตรงรางตรงนี้
โอ้นี่ครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดู
ราง อ่ามันจะมีรางน้ำอยู่
เดี๋ยวเดินเดินไปดูอันนี้เขาเรียกแนวนี้ให้ให้ดูแป๊บหนึ่งคือ ถ้าเกิดน้ำ เขาเรียกว่าน้ำมันน้ำมันต้องไซเคิลตรงตรงได้ คือน้ำมันต้องมีแบคทีเรียที่มีการแลกเปลี่ยน
โอ้ปฏิกิริยา
ถ้าเกิดแบคทีเรียไม่แลกเปลี่ยนหรือว่ามี มีสิ่งสกปรกหรืออะไรพวกนี้ตรงนี้จะขุ่นหมดเลย
อ๋อ
แต่พอมันได้ที่ปุ๊บมันก็จะจะใส
ใส
ก็เหมือนเราเลี้ยงปลาเนี่ยแหละเหลือเหลือเหมือนที่เขาเลี้ยงปลาใน
อ่าแล้วแหนมันมาได้ไงครับเนี่ย
ก็จอแหนนี่คือไม่ได้เอามาไม่ไม่ได้เอามาใส่เลยนะคืออยู่ดีก็
เออ
เออ
มันมาได้ไงเนาะ
มันมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าน้ำมันมันได้คือ พี เอช มันได้อยู่อยู่ที่กลางมันอยู่ที่เจ็ด
โอ้ค่า พี เอช
พอมันอยู่ที่เจ็ดแล้วมันรู้สึกเหมือนธรรมชาติของมันหรือว่ามันอาจจะมาจากน้ำข้างนอกก็ได้แต่ตอนนั้นไม่มีเลยเจาะแหนอยู่ข้างนอก
เออ
แล้วมันก็เริ่มเริ่มมีหนึ่งตัวสองตัวแล้วก็ตอนนี้ก็ขยาย ตอนแรกก็กลัวว่ามันจะไป ไปตันพวกมอเตอร์ดูดน้ำ
อืม
แต่ว่าเออ ก็เลยใส่ที่กรองอีกทีหนึ่งตรงตรงนั้นเพื่อกันไม่ให้เข้ามอเตอร์แต่ไปประมาณเราก็คิดเลยเอ้ยงั้นปล่อยทิ้งไว้ก่อนก็เลยตรงนี้เยอะเลย เพราะว่าเจาะแหนมันดีสำหรับปลา
อ้าว นี่ไงใช่ครับพวกปลาพวก พวกสัตว์น้ำกินได้ครับ
เจาะแหนมันดีสำหรับปลาแล้วมันก็ฟอกน้ำไปเอ่อฟอกน้ำให้ด้วย
แถมแถมขายด้วยเนี่ย
ถ้าขายด้วยนี่ก็ขายใน Lazada อยู่
เออโอ้พอเห็นไหมครับแค่จอกเนี้ยเนี่ยเขาขายใน Lazada นะครับไม่ไม่ธรรมดานะ
ก็แต่ตอนนี้หลักๆคือเราต้องการเอาเจาะแหนตอนนี้ฝึกให้ปลาข้างนอกกินเจาะแหน
อืม
เพราะว่าตอนนี้เราเพาะปลาอยู่เอ่ออยู่ข้างนอกเอ่ออนุบาลเอาไว้
อนุบาล
อนุบาล เอ่อแล้วพอพอเขากินพวกเจาะแหนเป็นมันก็จะดีสำหรับต้นไม้ด้วย เพราะเจาะแหนพวกนี้มันจะมีธาตุเหล็ก
อืม
อันนี้ก็ต้นผักบุ้ง
อันนี้คือผักบุ้งจีน
ผักบุ้งจีนอ่ะ เอ่ออันนี้ก็อธิบายหน่อยว่า
อันนี้คือผักอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นพวกผักสลัด red coral หรือคินคินออกอะไรพวกนี้ คือถ้าเกิดเราให้เราไปสู้กับพวกผัก สลัดที่เขาปลูกใช้ระบบไฮโดรโปนิกอะเราสู้ไม่ได้ เพราะว่าระบบไฮโดรโปนิกมันเป็นระบบใช้สารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผักอยู่กับอาหารคือครบเต็มทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะโตแบบ สูงใหญ่อะไรอย่างนี้แต่ระบบอะควาโปนิกคือเอ่อมันจะมีอาหารเท่าที่มันต้องต้องกินแค่นั้น
อืม อืม
มันก็มันจะเน้นรสชาติมากกว่า รสชาติของเขาก็จะเข้มข้นขึ้น
แล้วการตลาด แถวบ้านเราเนี่ยมัน เอ่อลูกค้าเขารู้ไหมว่าผักอย่างเงี้ย
ผักเออแถวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักเพราะว่าเออ
ไม่ค่อยรู้จัก แล้วการตลาดเราขายเราขายที่ไหน
ตอนนี้เราขายส่วนใหญ่ก็ขายที่ออนไลน์เอ่ออินสตาแกรม
ออนไลน์
เฟซบุ๊ก เอ่อหน้าเว็บ
อ๋อ
เอ่อแต่ตอนนี้เราก็เพิ่งเอาจริงเราก็เพิ่งเริ่มขายไปแค่สองสามเดือน
สองสามเดือน
ตอนนี้ก็เป็นแบบคนเอ่อเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนที่รู้จักเขาก็
พอที่ช่วยแล้วเนาะ
ที่มามาซื้ออะไรอย่างนี้
อ๋อ อันนี้ก็ เพิ่งเริ่มต้นปีหกสี่ใช่ไหมครับ
ใช่เพิ่งโรงเรือนนี้เสร็จตอน สิ้นปีมกรา
มกราหกสี่
แล้วกว่าหกสี่แล้วกว่าจะเอาปลามาใส่ในบ่อก็
เออ
เอ่อรู้สึกจะ ต้น ต้นมีนามั้งประมาณนี้
เริ่มต้นนะ
อ่าเริ่มต้นมีนาแล้วกว่าปลาจะโตกว่าจะเอ่อระบบ เพราะว่าตอนแรกที่เห็นอย่างเงี้ยคือว่าน้ำก็รั่วเยอะนะ
อืม
เพราะว่าพลาส พลาสติกเมืองไทยอ่ะเขาไม่ได้ผลิตเป็นแผ่นใหญ่เลยตามที่เราต้องการ
เออ
เมืองไทยเขาจะซื้อแผ่นมาจากจีนแล้วก็มาต่อกัน
ต่อกัน
มาต่อกันแต่ปัญหาตัวต่อ
มันก็
มันรั่ว
รั่ว
รั่ว
รั่วตรงรอยต่อเนาะ
ตอนรอยต่อเราก็ต้องพอวางปุ๊บเราก็ต้องมาดูว่าตรงไหนรั่วอะไรบ้างแล้วก็แก้ปัญหาเรื่อง
เออ อืม
ก็ดับโฟมเราก็ต้องมานั่งปั๊มโฟมด้วยทำเป็นรูอะไรพวกนี้
อืม
เอ่อ ก็หลายอย่าง
ไป
<laughs> กว่าจะได้
ไปเราไปดูผักอันนี้ถังกรองน้ำเขา
ใช่
ไปใช้สำหรับอะไรบ้างครับตรงนี้
อันนี้คือตอนเนี้ย ถ้าช่วงไหนแบบแห้งแล้งจริงๆแล้วว่าแล้วน้ำตรงเนี้ยคือ เปลี่ยนท่อไม่ได้แล้วน้ำประปาที่ใช้หรือว่าน้ำที่สูบตรงนั้นก็จะผ่านเครื่องกรองตัวนี้เป็นน้ำ อาร์ โอ
อืม โอ อาร์ โอ
เพราะว่าจะเอ่อเหตุการณ์ที่ปลาตายจะต้องไม่ไม่เกิดอีกต่อไปแล้วเพราะว่ามันสูญเสียเยอะมากเกินไป
อาร์โอ Reverse Osmosis อาร์โอ
ใช่
อืม
ก็เลยต้องต้องยอมลงทุนซื้อเครื่องกรองแบบนี้ไว้เพราะ ฆ่าเชื้อโรคด้วยแน่ใจว่าเออไม่มีสารสารตกค้างอะไรพวกนี้
อืม
ก็ ก็ต้องเป็นอะไรที่ต้องยอม
อันนี้ถังละเท่าไหร่นะ
อันนี้เครื่องนี้
กี่หมื่นนี่พวกนี้
อ๋อมันซื้อซื้อทั้งชุด
อ๋อชุดเลยอ๋อชุดนี้เท่าไหร่
ชุดหนึ่ง ชุดนี้เอ่อเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นครับไปไป
แต่ถ้าไม่ใช้ชุดนี้ก็น้ำฝนอย่างเดียว
เอาน้ำฝนอย่างเดียว เอาดินนี้มันถูกน้ำมันไม่ละลายเลย
ไม่ไม่ละลาย
แปลกว่ะเดี๋ยวดูเอาดูครับ อันนี้คือดินนะครับเนี่ยถูกน้ำมันยังเป็นก้อนมันยังไม่ละลายเลยครับเนี่ย เออ
มันก็ใช้ได้ น่าจะได้สิบปีอะ
สิบปี
แล้วพอมันพอมันแตกมันแตกหรืออะไรพวกนี้มันก็กลายเป็นดินธรรมดามันก็ไปอยู่ตามธรรมชาติได้ไม่มีปัญหา
เออ
แล้วพวกเพาะเพาะเมล็ดอะไรพวกนี้ก็ใช้กากมะพร้าว
พ่อนี่เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
นี่เขาเรียกว่า perlite
ฮะ
perlite
คืออะไร
perlite ที่ทำคือเราจะไปผสมกับพวก กากมะพร้าว กากมะพร้าวเพื่อให้เขามีออกซิเจน
อืม
คือไม่ใช่แบบกากมะพร้าวแบบ มาปูแล้วมันจะแน่นเกินไปแน่นเกินไปมันก็จะไม่มีออกซิเจนก็ต้องใส่พวกกากมะพร้าวไว้
เออ
เอ้ยเอ่อเพอร์ไลน์
คืออะไร ฮะ
อันนี้สวยมากเลยที่ผักขมแดง
ผักอะไรนะ
อันนี้ขมแดง red amaranth
ผักขมแดง
อันนี้เอาไปทำต้มยำก็ได้ทำแกงจืดก็ได้
สิ่งที่พูดมานี่ไม่รู้จักสักผักเลย <laughs> นี่แหละเพิ่งเคยได้เจอ
อันนี้ในในอันนี้สวยอันนี้เอ่อ กะเพราโอสมากะเพราสีแดง
กะเพราสีแดง
อันนี้อันนี้เมล็ดนำเข้าจากฝรั่งเศส แล้วนี้ก็นำเข้าจากเอ่อจากฝรั่งเศสอันนี้เอ่อ
อ๋อ อ๋อ
เอ่อ Italian basil อันนี้จะใช้เยอะมากในที่ยุโรป
อันนี้พันธุ์มันต้องนำเข้าจากต่างประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ้าแล้วถ้ามันหมดล่ะเราก็ต้องสั่งมาอีก
ก็ต้องสั่งใหม่
สั่งมามัน มันเป็นต้นมาหรือว่าเป็นเมล็ดมาเป็นเมล็ดมาแล้วก็ต้องมาเพาะ
เป็นเมล็ดมาแล้วก็เพาะอ่า ใช่
อ๋อ
ก็สั่งมาหลายอย่างบางบางอย่างเอ่อก็มีสองสามอย่างที่ไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลยแล้วก็อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นตัวพระเอกเลยของฟาร์มนี้ คืออันเนี้ยแน่นอนเลยว่าเวลาไป เอ่อไปที่ไหนอะฝรั่งเห็นอันเนี้ยเขารู้จักหมดเลย
ชอบ
เพราะว่าใช้ในอาหารอิตาลีอะไรพวกนี้
อันนี้รสชาติมันเหมือนกะเพราบ้านเราไหม
กะเพราบ้านเรา
เหมือนกะเพรา
ก็ไม่ไม่มันจะออก
หรือโหระพา
ไม่ไม่รสชาติไม่ถึงขนาดนั้นมันจะออกเอ่อ
เออ
ต้องทดลองดีกว่าต้องมาซื้อ <laughs> ซื้อทดลองดีกว่าไปไปลองชิม
โอเคโอเค เออ โอ้ คนนึกว่าไม้ไผ่มันใช้ทำอะไรโอ้อย่างนี้นี่เอง
อ่าไว้ ขยับ
โอ้ ครับง่ายไหมครับ
อันนี้เทคโนโลยีเมืองไทย
เมืองไทย
ไม้ไผ่ลวก <laughs> ดีมากเลยแข็งมากยาว
ไม้ไผ่ลวก เลอ เบาด้วย
คือซื้อตอนแรกซื้อซื้อเหล็ก
เบาไหม ซื้อเหล็กหนัก
หนักแล้วก็เอ่ออ่อน
อ่อนเลย
<laughs> คืออย่างนี้ไปปุ๊บมันก็งอเลยแล้วก็ทิ่มโฟมขาดอันนี้ง่ายดี
โอ้
ธรรมชาติด้วย
อืม
อันนี้ก็เป็นเอ่อเป็นผักที่ตลาดต้องการมาก
Wow!
เดี๋ยว นี่ไม่สวย อ่ะลองชิมเลย
ใครจะชิม
ให้ตากล้องชิมก็ได้
อ่ะอ่ะ ตะกล้องลองชิมดิ
คืออันนี้เป็น rocket อะ
อ่ะดูรสชาติเป็นยังไง
เอาจริงๆผมว่า rocket อันเนี้ยที่ผมปลูกอะ เอ่อรสชาติแรงกว่าที่กินในเอ่อในประเทศสวิสอีก ในประเทศสวิสมัน
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะผักอะไรนะ
rocket
ล็อกเก็ต ครับดูครับ อืม
มันจะ
<laughs> มันจะ
อันนี้จะเป็นผักแบบเอ่อขึ้นจมูกเลย
เออขึ้นจมูกเหมือนวาซาบิ
วาซาบิเอ่อแล้วส่วนมากพวก พวกเอ่อเชฟร้านอาหารอะไรพวกนี้เขาต้องการรสชาติที่แบบ แบบกินไม่เขาคือเขาไม่ได้หาแบบกินผักเยอะๆแต่แบบ เออแบบ
กินให้มีรส
มีจานแล้วก็ใส่สักสองสามใบแต่เวลาคนกินไปทีปุ๊บโอ้โหจำรสชาติได้เลยว่ามันเป็นยังไง
มันจะเป็นรสชาติชาติแปลกๆ
อ่า รสชาติแบบเอ่อจำได้เลยว่าโอเคว่าผักเนี่ยมันเป็นอย่างนี้และเข้ากับสูตรนี้
ล็อกเก็ต ล็อกเก็ตขึ้นจมูก
ก็มี rocket มีเพสเล่ที่กำลังปลูกอยู่ แต่ตอนนี้กำลังทดลองอยู่ว่ามันจะขึ้นสวยไหม เพราะว่ามันก็ดีอย่างมันก็เก็บเหมือนเหมือนเหมือนกันอีกคือตัดตะไบขายตะไบไม่ได้ขายทั้งต้น
อันนี้เราก็เพิ่งเริ่มต้นมาได้ยังไม่ถึงปีเนาะ
ยังไม่ถึงปีครับ ก็แต่ก็ถ้าเกิดรวมก่อสร้างแล้วก็ จะสองปีแล้วเพราะว่าก่อสร้างตรงนี้ก็
โอ้ มันใช้นานเนาะ
ประมาณหกหกเดือนเจ็ดเดือน เพราะว่าในโปรเจกต์นี้ก็คือเอ่อ ต้องสร้างบ้านเอาไว้ด้วยบ้านพักอยู่จะอยู่ตรงนี้
อ๋อเพราะว่า
แล้วก็ทำที่ แล้วก็เอ่อกว่ากว่าบ้านจะเสร็จก็แปดเดือนแล้วกว่าเอ่อของที่สั่งโรงเรียนมาจากจีน
อืม
ก็ต้องเอ่อมัชกันว่า ว่าเรามาอยู่ตรงนี้แล้วแล้วของก็มาเอ่อมาทันพอดีอะไรอย่างนี้
อืม
เราจะได้ control ได้ว่าสร้างยังไง
อืม
โอเคเดี๋ยวไปดูที่อ๋ออันนี้ก็ดู
อันนี้ครับลงเพาะ
อันนี้เพาะอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย เพาะเมล็ด เฮ้ยเออไม่ใส่ถ้วย ตัวนี้มีอีกป่ะล่ะ
เข้ามาดู อันนี้คือผักอะไรครับเนี่ย โอ้ จะพูดมาผมไม่รู้สัก <laughs> สักอย่าง นี่นะครับกำลัง เออ
คือเราใช้ดินเผาอะแต่ว่ามันก็
ครับมาดูกัน
คือถ้าเกิดเป็นเขาเขาทำไฮโดรกันก็จะใช้เป็นฟองน้ำ ฟองน้ำมันก็จะง่ายอย่างคือเออพอเมล็ดเสร็จก็แค่จับตักไปไปใส่ในราง
ดูครับ อืม
แต่ก็แบบที่พูดอะคือสิ่งแวดล้อมมามาที่หนึ่ง
อืม
สิ่งแวดล้อมมาที่หนึ่งก็เลยต้องใช้เอ่อ ใช้ดินเผาเป็นตัวเป็นตัวที่ให้เขาเกาะ พอเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่
เออแค่นี้
พอเราได้ได้เต็มโฟมเราก็ไปลอยตามที่จุดที่เอ่อเราบอกไว้
โอ้
มันเสียเวลา แต่ก็ <laughs> ก็
แต่เราก็ต้องทำ
ก็เราทำก็เป็นเลือกแต่เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะหาวิธีการที่
มันง่ายกว่านี้
ให้ง่ายกว่านี้
อ๋อ ดูครับ
คือพอเอาเสร็จปุ๊บก็ต้องล้างรากหน่อยเพราะว่าดินดินต้องไม่อยู่
อ๋อ
คือติดดินได้แต่ไม่ใช่แบบเยอะเกินไป
อ๋อ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ไปสะสมอยู่ในน้ำมันน้ำก็จะไม่สะอาด
อืมเข้าใจแล้ว
โอเคเดี๋ยว
ไป
ไปไปต่อ อันนี้เป็นโซนทำเขาเรียกว่า microgreen
ครับเข้าไปดูครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้อันนี้ตัดอันนี้ตัดไปแล้วอันนี้เดี๋ยวจะตัด microgreen นี้เป็นต้นที่ รสชาติเขาจะเข้มข้นเหมือนกัน ตัดให้ชิม
อันนี้คือ
ไม่ใช่แบบต้นอ่อนนะครับนี่คือ microgreen มันจะต่างกันหน่อย microgreen คือเอ่อ ต้นอ่อนต้นอ่อนเขาจะปลูกให้
เหมือน
มันก็คล้ายๆจริงจริงๆแล้วก็คล้ายๆกันอ่ะ <laughs> ลองชิมดู
อ่าเหมือนถั่วงอกกันไหม
เทคนิคปลูกเหมือนถั่วงอก
เหมือนถั่วงอก
แต่ว่าเมล็ดเมล็ด microgreen มันจะจะคือมันจะโตได้เท่านี้แล้วมันจะใช้เวลาแค่เจ็ดวัน
แล้วก็ เอาแล้วเราเวลาขาย เราก็ตัดขายอย่างนี้เลย
ใช่ขายอย่างนี้เลย
เอา ดูสิคือเล็กนิดเดียวเอง ดูครับดูผมจะกินให้ดูครับ ดูนะ
คือนี่พวกร้านอาหารที่เขาชอบตกแต่งอันนี้รสชาติจะ
อืม
รสชาติจะแบบขึ้นจมูกเลยอันนี้
มันก็เหมือนผักบ้านเราเนี่ยแต่เรา เออแต่รสชาติมันจะ
มันจะเอ่อมันจะเข้มข้นกว่าเพราะว่ามันมันเล็กกว่าแล้วก็สีสีของเขาจะสวยด้วยอะไรพวกนี้
ครับครับครับ มาดูครับดู อืมแรง แรงมากเลยรสชาติ
คือผักกับมันจะอร่อยในเมื่อตอนที่มันกินสด
สดกินสด
ถ้าเกิดเราไปผัด จริงๆแล้วผัดมันอร่อยแต่ว่าเอ่อการสูญเสียวิตามินของเขาก็จะสูญเสียเยอะ
อ๋อ
ก็เอ่ออันนี้ก็คือจะอธิบายว่าเราเราเพาะเมล็ดอยู่ตรงนั้นเสร็จแล้วก็มามาไว้ตรงโซนที่มืดๆหน่อย
อืม อืม
ตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็จะย้ายมาตรงนี้คือมีแสงสว่างหน่อย
อืม
พอเขาได้สักระยะหนึ่งก็จะเปลี่ยนย้ายไปอยู่ตรงนู้น อันนี้คือระบบ
อ๋อ อันนี้คือระบบเพาะนะครับนี่ ครับมาดูครับ เพาะพันธุ์กล้า แล้วเราก็เอาไปใส่ลงน้ำ
และเอ่ออันนี้ก็เป็นระบบที่เอ่อเก็บน้ำ
อันนี้คือน้ำฝนใช่ไหมครับหรือว่า
น้ำฝนใช่เวลาฝนตกมาปุ๊บน้ำก็จะเข้าไปตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็
แล้วก็บริหารอยู่ในนี้
ใช่ จริงๆแล้วมันจะมีทั้งหมดเอ่อเอ่อ อีกสามท่อแต่ช่วงนี้คือไม่ใช้น้ำฝนละ
อืม
น้ำฝนมันมันเต็มละ
เต็มแล้ว
ก็เนี่ยเต็มจน <laughs> อ่างเอ็นออกมาเลย
นี่เลย
เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้เอ็นอะ ตรงนี้เอ็นตรงนั้นก็เริ่มเอ็นละเริ่ม
เนาะ
น้ำมันเยอะเกินคือตอนนี้ไม่เอาน้ำแล้ว
พอพอแล้ว
คือตอนแรกก็ยังเป็นห่วงเลยว่าเริ่มเอ่อแห้งแห้งแห้งแล้งแห้งแล้ง
อืม
แล้วพอตกมาสองสามวันปุ๊บก็เต็มเลย
อ่าเป็นยังไงครับจูใจไหมครับ ครับลอง ลองมองดูเลยครับ ถ้าสงสัยเรื่องอะไรก็เอ่อคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับ เดี๋ยวจะ มันจะมีคนมาอธิบายให้ฟัง
เดี๋ยว เดี๋ยวอธิบายให้
แล้วถ้าสมมติว่าถ้าเขาอยาก อยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มนี้ได้ไหม
<laughs> อ๋อได้ครับก็เอ่อคือช่วงนี้ยังไม่เปิดให้แบบคนเข้ามา
เท่าไหร่เนาะเพราะว่า
คือเรา เอ่อเป็นนัดดีกว่าก็คือส่งข้อความมาว่าเออสนใจอยู่แถวนี้อะไร
เอานัด เออ
หรือว่าอยู่เอ่อแถวไหน
เราต้องโทรมานัดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้
โทรมานัด เพราะว่าเวลามาทีถ้าเกิดมาเดินเดินดู แต่ไม่มีความอธิบายมันก็น่าเสียดายว่าไม่รู้ว่าเปิดยังไง
แบบมั่วๆอย่างเงี้ย ครับมันก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
อ่า
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเข้าใจว่าเป็นระบบไฮโดรโปนิกมันก็ไม่ใช่
เออ อันนี้เขาเรียกว่าระบบอะไรครับเนี่ย
เขาเรียกว่าระบบอะควาโปนิกอะควาโปนิกก็คือผสม aquaculture aquaculture แปลว่าเลี้ยงเลี้ยงปลาเยอะๆแล้วก็ไฮโดรโปนิก
เอาเลี้ยงปลาเยอะ
aquaculture บวกกับไฮโดรโปนิกก็เลยเป็นอะควาโปนิก
ๆเออ
และระบบนี้ก็แตกแตกต่างกับไฮโดรโปนิกก็คือ ไฮโดรโปนิกต้องเข้าใจว่าน้ำที่เขาใช้อ่ะพอใช้เสร็จไปสองเดือนเขาไม่ได้มาหมุนเวียนอย่างนี้ตลอดคือเขาต้องทิ้ง
อืม
และน้ำที่เขาไปทิ้งไปก็เต็มไปด้วยเกลือเป็นไปพวกสารที่ต้นไม้ไม่ต้องการแล้วเขาไปทิ้งข้างนอกมันก็เอ่อถ้าไม่ไม่ผสมกับน้ำหน่อยตรงนั้นก็จะแห้งก็ น้ำพื้นดินก็จะแห้งแห้งเสียไปเลย
เออ
อันนี้คือต่างกันไฮโดรโปนิกก็ไฮโดรโปนิกเป็นอะไรที่ว้าวยิ่งใหญ่สวยมากเป็นทำจริงมันทำให้ผักใหญ่โต
มาครับ
ด้วยด้วยสารเคมีแต่ว่า มันก็ยังไม่บริสุทธิ์พอมันยังไม่
อืม แล้วมัน มีเบอร์โทรที่ว่าเขาจะโทรมาติดต่อได้ไหม
อ๋อได้ครับเดี๋ยวเขียนในคอมเมนต์ดีกว่ามั้ง
อ่า โอเคโอเคครับ
เดี๋ยวเขียนในคอมเมนต์
แล้วก็ Facebook ด้วยเนาะ
ใน Facebook ดีกว่าเออครับ
เออ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะลงให้ใต้คลิปนะครับ ไปตามมาครับ
อ๋อจะไปดูจะไปดูต้นกล้วยวะ
อะไรต้นกล้วยอะไรครับเนี่ย
นะข้างๆหรือจะไปดูกระชัง
ไป น้ำฝน แล้วนี้แล้วเข้าโรงเรือน ไปเราไปดูบ่อปลาทับทิม อันนั้นคืออะไรนะ
ตอนนั้นคือ
กล้วย
ปลูกต้นกล้วย
มาครับมาดูมาดูกล้วยครับ เออมีแมคโครจิ๋วเลยนะ
อ่าโอ้โหช่วยทุ่นแรงได้มากเลย
เออ
คือซื้อมานี่คุ้มมากเลยเพราะไม่งั้นจ้างทีก็ สี่พันห้า สี่พันห้า สี่พันห้า
อ่ะดูครับต้นกล้วยไม่มีหญ้าสักเม็ดครับ
คืนนี้จะเป็นเป็นผ้าเอ่อ
อันนี้เขาเรียกว่าผ้าอะไรครับ
เอ่อเอ่อเอ่อเขาเรียกว่า weed killer
โอ้หนา
มันมันจริงๆแล้วก็เหมือนเอ่อผ้านั่นน่ะเอ
ผ้าใบทั่วใบใช่ไหม
ผ้าที่เขาใส่ถุงเอ่อ ถุงอาหารปลาอะไรพวกเนี้ยถุงข้าวอะไรพวกเนี้ย
เหรอ
แล้วคือมันจะมันก็ข้อดีของมันก็คือน้ำจะไหลลงไปข้างล่างและหญ้าก็จะไม่ขึ้นคือน้ำเวลาตกปุ๊บแทนที่มันจะขังอยู่ตรงนี้มันไม่ขังมันจะไหลลงไป
อืม อืม
นะไม่งั้นถ้าเกิดถ้าเกิดมันขังตรงนี้ก็จะ ก็คือเป็นน้ำหมดเลย
อ๋อ
อันนี้ก็คือข้อดีของเขา
อันนี้น้ำตกลงมาถ้านี้เต็มมันก็จะไหลลงสระเรา
ใช่จะลงสระไป
อ๋อ
ไปข้างหลังเลย
นะครับดูต้นกล้วยครับ ครับดูบ่อครับเออบ่อปลาทับทิมครับดู
คือหลักๆก็คือปลาที่ตอนนี้เราเลี้ยงอยู่ข้างใน
เห็นไหม เห็นไหม
พอ
ดูถ่ายใกล้สิต่อไปใกล้สิ เออปรับแสงสีให้ดี
คือปลาที่เราอยู่ข้างในอ่ะตอนนี้มันได้ประมาณ เจ็ดแปด ขีด อุ๊ย มันได้ เจ็ดแปด ขีด
อืม
เอ่อ
เอาคุยเลยครับ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพอมันใกล้ๆเอ่อใกล้ๆปีหนึ่งแล้วก็ต้องเอ่อขายเขา
อ๋อ
พอขายเสร็จเราก็ต้องเอาเอ่อปลาตัวใหม่มาใส่แทนที่จะเริ่มต้นใหม่ตอนที่มันตัวเล็กๆหนึ่งบาทก็มันจะได้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อืม เอาแล้วก็เอาก็แสดงว่าสิ่งที่เราปลูกผักอยู่เนี่ย มันต้อง มันมันต้องมีปลาเลี้ยงด้วยใช่ไหม
ใช่คือเดี๋ยวปลาตัวนั้น เดี๋ยวอีกประมาณสักสองเดือนเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่ม
จับขาย
เริ่มขายแล้ว
ขายแล้วก็เอาปลาพวกนี้ไปแทน
ปลาตัวนี้ ใช่เอาไปเอ่อไปใส่เพราะว่าถ้าเกิดเราเริ่มปลาตัวเล็กมันก็จะเริ่มมีปัญหาแต่แรกก็
อ๋อ
เดี๋ยวเขาตายเดี๋ยวไม่สบายอะไรอย่างนี้แต่เกิดมันโตสักประมาณสักสี่นิ้วสักสองขีดอะไรอย่างนี้โอกาสที่เขารอดอยู่ในนั้นก็จะเยอะขึ้น
อืม
ก็เลยต้องต้องเลี้ยงเลี้ยงไว้อย่างนี้
อันนี้ครับการปลูกการปลูกผักแบบโรงเรือนอย่างเงี้ยเราต้องเอา เลี้ยงปลาด้วยว่าเพราะว่าเขาจะเอาฉี่ปลาเอาขี้ปลา ไหลลงมาให้พืชกิน มันจะมีระบบกักกรอง ของมันอีกทีนึง
แล้วนี้ก็น้ำน้ำเยอะจน <laughs> เกือบท่วม
ฮะ
จะเดินมาตรงนี้
มัน
เดินหน่อย
มันมันเดินไปได้ไหมแต่กลัวมันหักกันสิ
อ๋อได้ได้ อ๋อไม่หักตรงนี้
ไม่หักเลย ไปอีก
ขยะสะเอ่อสาบไปตรงนั้นหน่อยเพราะว่าเกิดเดี๋ยวมีโรงเรียนที่สองที่สามสระนี้ต้องใหญ่ขึ้น
เพราะอย่างนั้นการเพาะปลามันก็
ใช่ต้องต้อง
มันมันต้อง
ก็ต้องตาม
มันต้องโตขึ้นอีก
แต่เนี้ยดีแข็งแรงมากเลยพอเลี้ยงข้างนอกดูรู้เลยว่าต่างกันเลี้ยงข้างนอกธรรมชาติ ปลาแข็งแรงมากกว่าเวลาเลี้ยงอยู่ข้างใน
มันมันอยู่ที่ แสงแดดหรือเปล่าออกซิเจนหรือเปล่า
แสงแดดด้วยแล้วธรรมชาติยังไงก็สู้ธรรมชาติของของเขาไม่ได้จริงๆคือตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เอาปลามาปล่อยเขาก็อยู่รอดละ
ไม่ได้เนาะ โอ้ อืม
แล้วก็เปิดน้ำเอ่อเปิดน้ำให้เขาตอนตอนกลางคืนให้เขามีออกซิเจน
ตอนนี้มันมีปลาทับทิมกับปลานิลใช่ป่ะครับเนี่ย
ไม่เอ่ออันนี้มีแต่ ปลาทับทิม
อ๋อ
แต่ข้างในมีปลานิลด้วย เพราะว่าตอนนั้นตอนที่ตายกันเยอะๆก็เลยซื้อปลา เอ่อปลานิลมามาเสริมเพราะเห็นเขาบอกว่าปลานิลเอ่อแข็งแรงกว่าแต่ไปปลาเออแต่ก็จริงปลานิลแข็งแรงแข็งแรงกับปลาทับทิม
อืม ปลาทับทิมอีก งั้นเราปลูกผักเราขายปลาก็ได้
ใช่
ปลาก็เป็น
เป็น
เป็นปุ๋ยของพืชเราอีกทีนึง
ใช่คือคือระบบนี้มันดีอย่างมันสร้างมันผลิตทั้งปลา ผลิตทั้งปลาผลิตทั้งเอ่อ เอ่อทั้งผัก มันมันได้สองสองอย่างพร้อมกัน ถ้าเกิดเป็นระบบอื่นก็คือเรา ก็แค่ปลูกผัก หรือไม่ก็เลี้ยงปลาอย่างเดียว
ใช่
แล้วคนที่เลี้ยงปลาเยอะๆอย่างเงี้ยก็มีปัญหาอยู่อย่าง น้ำปลาเวลามันสกปรกเยอะๆอะ เขาต้องเอ่อก็ต้องดูดน้ำออกอีกอะไรอีก
มันไม่ มันไม่มีสิ่งบำบัดมัน อันนี้เรา
ใช่
เปลี่ยนจาก มูลปลามาเป็นอาหารของผักเรา
อืม
เออ
แล้วผักก็ทำความสะอาดให้มันก็เลยมันก็เลยครบครบวงจร
เออ เออโอเคโอเค
ขุดเสร็จตัวนี้ก็ทำศาลาไว้กลางน้ำเกิดเขาจะมาแบบถ่ายรูปดื่มกาแฟอะไรอย่างนี้
อ๋อ น่ะ
เนี่ยจะขุดมาถึงตรงนี้แล้วก็
เราถ่ายรูปดื่มกาแฟ
แล้วก็เป็นศาลาแล้วตรงนี้ใครอยากถ่ายรูปวิวสวยๆอะไรอย่างนี้ก็
ผมก็ชอบกินกาแฟที่ทำนะ
<laughs>
อันนี้คือต้นอะไรครับเนี่ย
นี่ผมเรียกซากุระซากุระไทย
ซากุระเมืองไทย
อ่าซากุระเมืองไทยมันจะเดี๋ยวออกเป็นสีชมพูสีขาว
สีชมพู มันก็จะเหมือนอะไรพญาเสือโคร่งเราแล้วมั้งใช่ไหม
อืม แล้วเนี่ยที่ที่ดีคือเวลาใช้ขุยมะพร้าวเนี่ยเอามาใส่เป็นปุ๋ยแทนอะไรอย่างนี้ก็คือไม่เสียหายไม่เสียเลย
อืม
ไม่ไม่ไม่ทิ้ง เวลาเราโล้ผักหรืออะไรพวกนี้ก็เอามาเป็นปุ๋ยพวกนี้ได้อีกทีหนึ่ง
ครับผมพันมาอย่างไร
เอ่อสั่งจากอินเทอร์เน็ต นี่ต้องถามอันนี้แฟนเป็นคนจัดการ
เออ พญาเสือโคร่งมันก็แถวบ้านเรานี่ไม่ใช่เหรอแถวเขาค้อแถวอะไร
ไม่ อันนี้ซื้อที่ปทุมธานี
เหรอ
อ๋อแถวนี้ก็มีแต่ว่ารู้สึกขายแพงมากเลย
อืมบ้านคนละพันกันหรือเปล่า
อ๋ออันนี้ไม่รู้ใช่ไหม คือพอแพงมากเลยก็เลยดูที่ปทุมธานีแล้วปทุมธานีรวมค่าส่งแล้วถูกกว่า
อ๋อ
ก็เลยสั่งเขามา ก็เนี่ยโซลา
อันนี้เราใช้ระบบโซลาร์เซลล์ พลังงานแสงอาทิตย์อันนี้ เราจ้างบริษัทอะไรมาทำให้ครับเนี่ย
อ๋อไม่อันนี้ทำเองหมดเลย
ฮะ
ทำเองหมดเลยก็ซื้อเหล็กซื้อเหล็กซื้อแผ่นโซลาร์เซลล์ คือคือผมจบอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วมันก็มันมันก็เลยง่าย
อ๋อ โอ้ทำได้
คือโชคดีที่จบสายเทคนิคกับการสร้างโรงเรือนสร้างระบบน้ำสร้างไฟฟ้าอะไรพวกนี้คือเราทำเองหมดเลยถ้าเกิดเราจ้างหมดก็
อืม
ก็น่าจะแพงกับกันสิบเท่า
อันนี้มันเป็น เอ่ออะไรโพลีหรืออะไร
เป็น poly half
เป็นเป็นโพลี
half half อะไรไม่รู้ตัดครึ่งเพื่อให้ความร้อนมันกระจายเยอะขึ้น คือแสงโซลาร์เซลล์ก็จะ ไปไปเลี้ยงพัดลมของในโรงเรือน
อ๋อ แล้วที่
ก็เลยต้องเขียนโปรแกรมมาว่าพอมีแดดปุ๊บ ก็ก็เลยก็เลยคือตอนแรกหลักการคือคิดอย่างนี้ถ้ามีแดดเราก็ผลิตไฟฟ้า
อืม
พอมีไฟฟ้าเราก็ต้องไปใช้ลดอุณหภูมิในโรงเรือน อันนี้คือหลักการ
อืม โอ้อยากทำบ้างอย่างเงี้ยโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ย
เอ่อ ถ้าทำเองอะคุ้มแต่เกิดจ้าง
แพง
เมืองไทยคิดแพงมากเลย แค่
อ่าแล้วต่อมันต่อกันยังไงครับเนี่ยต่อสายพ่วงกันยังไง
ทรายเขาเรียกว่าเออ เป็นเซเซเลียนอันนี้มาต่อตรงนี้อันนี้มาต่อตรงนี้
โอ้
อันนี้มาต่อตรงนี้
ต่อไปเรื่อย
ต่อไปเรื่อยๆแล้วแล้วก็มีเส้นกลับมาตรงนั้น
อันนี้คือบวกบวกลบลบ พอใช่ไหม
อ่าบวกลบบวกลบบวกลบ
อ๋อ
บวกลบเพื่อให้ได้กระแสขึ้นประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยโวลต์
อันนี้คือ เฉพาะโซลาร์เซลล์ เท่าไหร่ เฉพาะ
เอ่อทำเองทำเอง
รวม รวมเหล็กรวมเหล็กรวมทำเองรวมหม้อชาร์จหม้อแปลงอะไรของมันทั้งหมด
อ่าอันนี้อันที่อยู่ข้างหน้านี้เอ่อ เอ่อ plan plan เอาไว้สิบกิโลวัตต์ก็อยู่ประมาณแสนแสนหก
หมดเนี่ย
อ่าหมดนี่
แสนหก
แสนหกทำเอง
โอ้
ถ้าเกิดจ้างก็
แล้ว สองสามแสน
สามสามแสนห้าตอนนั้นที่ดูในอินเทอร์เน็ต
เหรอ แล้วแล้วฝั่งนี้ล่ะ
แล้วเท่ากัน เท่ากันฝั่งนี้ฝั่งนี้
เออเออแสนหก
แสนหก
ก็สามแสนสอง
อืม แต่ถ้า คุ้มไฟฟ้ามันก็คุ้ม เพราะว่ามันเออมันก็ผลิตเออแต่แต่วันแบบเนี้ยผลิตไม่ได้เยอะ
อืม
คือผมพยายามทำให้เอ่อ ใช้พลังงานเอ่อแบบน้อยที่สุดคือพลังงานที่เราผลิตเองก็เอามาใช้ในโรงเรียน อันนี้เป็นเอ่อเป็นนโยบายของ ของในในโปรเจกต์นี้
อืม ตอนนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะ ให้เฟซไว้ให้เบอร์ไว้ แล้วค่อยมา โทรมาถาม ถ้าว่ามีประโยชน์ก็ ดูว่าคอยติดตามคอยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ช่องคุณเคนบ้านนา Channel ครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ
ไป